มนุษย์หันหูช้างเข้าไปก็ เราแส้หวาย 12 แส้
อ๋อ
เราแส้หวาย 12 แส้เนี่ย เอ้า ครบ 3 มื้อแล้ว ตี 4 เสือมารออยู่แล้วบ่ นัดกันกับเสือ มันโดดก้อนหิน โดดไปหื้อต้นไม้ ก้นไม้เค ยาวยาวยาว กดไอ้เกล็ดไม้ นกหนูผูปี้นี่บินกระจุงกระจางหมด
จากผู้เฒ่ามาเรียบร้อย
เจ้าป่าเนาะ พอมาปุ๊บก็เห็นมนุษย์ 6 โมงเช้า เห็นมนุษย์ขี่หลังช้างมา เลยปีมาเสือเลย มึงลงมาเลย ลงมาเลย กูไม่ได้กินไส้อ่อนมึงนะ เมื่อวานกูก็กินกระทิงไปแล้ว ว่าซั่น เมื่อวานกูกินกระทิงไปแล้ว เสืออ้าปากเหี่ยวไป มนุษย์มันเลยละกล้าลงหลังช้าง เขาว่า โอ้ย กูไม่ลงแล้ว แล้วก็ลงไปกูเลือไล่มึงทัน ถ้ามึงแล่นหนีกูเลือไล่มึงทันน่ะ กูไม่มีการหนี กูไม่มี โอ้ กูไม่เชื่อมึงหรอก
อ้าว จักแล้วกระทิงแดงมา
มึงมีสี่ขา กูมีสองขา กูไล่มึงทันบ่ มนุษย์บอกไว้มาละ มนุษย์ก็เลยว่า เสือก็ว่า มึงเห็นแล้วเลย มึงจะเชื่อกู เพราะกูมัดขามึงไว้ซะก่อน
มีปัญญาอย่างนี้ได้นะ
กูมัดขามึงไว้ก่อน มันมีกกใหญ่ๆ อยู่มัน เอามึงมัดเลย สองคณะ ยื่นข้างหลังเขามัด มนุษย์ก็ยื่นหนังปากกามือช้าง มัดขาเสือไว้ติดกุจิกไว้ มัดขาหลังติดกุจิกไว้ เอาละ กูลงแล้วบาดเนี่ย มันดึงแส้หวาย 12 เนี่ยมาตีเจ้าที่หัวจนตาย เสือฮ้องอะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่แล่นเหยียบกันแทบตาย
เป็นร้อย
ตายเป็นร้อย นกหนูผูปี้ นกบิน ยอมแล้ว ช้างหัวเราะจนตาหิบ
เสือเลยไหล
ช้างหัวเราะจนตาหิบไง
โอ้ เสือก็
ช้างต้องตาหิบทุกมื้อ เสือไล่ทุกมื้อก็มนุษย์ตี
โอ้ เสือเลยไหล
ที่ไป เสือทุกมื้อมันเกลียดมนุษย์เพราะเบื่อ เพราะมันเกลียดตั้งแต่สัตว์ก่อน
แม่น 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 กระทิงแดงเขาได้มาตัวนี้เขาเฮ็ดกระทิง
มันเดียวกันเลยมนุษย์ทุกมื้อเนี่ย